ขณะนี้ ก็ เข้าสู่ตัวเมืองกรุงเทพ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ถึงหัวลำโพง นี่ก็เป็นบรรยากาศบนรถไฟ ส่วนนั่น ก็จะเป็น สถานีรถไฟ รังสิต นี่ก็เป็นภาพกลางคืน ช่วงประมาณ ตีห้า ช่วงประมาณตีห้า เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าคงจะ ตื่นกันมาบ้างแล้ว ส่วนคนที่อยู่เมืองกรุง ก็คงจะตื่นกันแล้ว ใครที่อยู่เมืองกรุง เป็นเพื่อนในทางเฟซ ของผมก็น่าจะรู้ดีว่า กรุงเทพอยู่ยังไง ครับ เดี๋ยวเราจะให้ ชมบรรยากาศตัวเมืองกรุงเทพ เดี๋ยวสักครู่รถก็จะออก อันนี้ รถ ก็ได้ออกจาก รังสิตแล้ว นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศ ที่สถานีรังสิต ใน กรุงเทพ ผมเคยอยู่กรุงเทพประมาณ สิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีในสมัยผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่ตอนนั้นก็ กำลังเรียนอยู่เลย ในสมัยนั้น รู้สึกว่ากรุงเทพในสมัยที่ผมอยู่มันไม่ค่อยวุ่นวายเหมือนสมัยนี้ครับ แต่สมัยนี้ วุ่นวาย วุ่นวายมาก บางคนก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีห้านี่แหละครับช่วงนี้แหละครับตื่นตั้งแต่ตีห้าต้องออกไปทำทำงานกัน ปากกัดตีนถีบ แล้วยิ่งช่วงนี้ยิ่งเศรษฐกิจยิ่งไม่ค่อยดี ในกรุงเทพนี่ก็ น่าจะอยู่กันยาก แต่ทุกคนก็ยังใฝ่ฝัน ที่จะเข้ามาทำงานในกรุงเทพ ผมก็คนหนึ่งในสมัยนั้นก็เข้ามาทำงานในกรุงเทพเหมือนกัน แต่ถึงกระไร ในกรุงเทพ เขาบอกว่าเป็นเมืองสวรรค์ มีเงินมีงานไม่อดตาย แต่ถ้าใครขยันหน่อย ก็อยู่รอด แต่ถ้าใครไม่ขยัน แน่นอนละครับ ก็ต้องดิ้นรนกันไปปากกัดตีนถีบ มีทุกเชื้อสายมีทุกศาสนา ในกรุงเทพ นี่ก็เป็นบรรยากาศรถไฟก็วิ่งไปเรื่อยๆ นี่อาจจะมองไม่เห็นสักเท่าไหร่เพราะมันเป็นช่วงกลางคืนช่วงตีห้าพอดี ช่วงที่ทุกคน กำลังตื่นขึ้นมา แล้วก็ไปทำงานกัน นี่ครับ นี่ตรงนี้จะเป็นรู้สึกว่าแถวแถวดอนเมือง ตอนที่ผมมา ช่วงแรกนี่พระเต็มเลยในตอนนี้พระลงไปหมดแล้ว ผมก็ไม่ทราบว่าไม่รู้เขา ท่านไปไหนกัน บางคนก็บอกผมว่าไปปริวาสบ้างบางคนก็บอกผมว่าเขาจะลงใต้บ้าง ก็ตามใจท่านนะครับท่านจะไปลงที่ไหนก็มันเป็น ส่วนตัวของท่านอยู่แล้ว ผมก็ไม่ก้าวก่าย
ไปไหนต่อครับ เดี๋ยวจะไปทางไงนู่นแหละทางไง ภูตะหลวง ภูตะหลวงไม่มีรถนะครับวันเสาร์อาทิตย์อ่ะ เดี๋ยว จันทร์ถึงศุกร์ครับร่างกายไม่ค่อยดีลุง อ๋อ แต่เทมาบ่อยอะ เดี๋ยวลุงไป จะไปโพธาราม ไปทางลาดบุรี ที่บอกผมไปไปไหนนะ มันไม่มีรถมันจะเปลี่ยน คุณเมื่อกี้บอกภูตะหลวงแล้ว มันไม่มีรถอ่ะ อ้าว ภูตะหลวงกับโพธารามมันคนละทาง จับทาง
ก็ผมก็ต้องจบรีวิวเอาไว้ด้วยเพียงเท่านี้ เดี๋ยวจะ
ทางราชบุรีลงไหน
ไปที่ไหนนั้น เดี๋ยวผมจะมารีวิวกันใหม่ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ